สะพานดำยะลา สะพานประวัติศาสตร์กลางเมืองที่แฝงไว้ด้วยเรื่องเล่าลี้ลับ สะพานดำยะลาคือสะพานรถไฟเหล็กสีดำที่ทอดข้ามแม่น้ำปัตตานี หนึ่งในเส้นเลือดหลักของระบบคมนาคมภาคใต้ของประเทศไทย ตัวสะพานตั้งอยู่ระหว่างตำบลยุโป อำเภอเมืองยะลา กับเขตเทศบาลนครยะลา ใกล้กับสถานีรถไฟยะลา ทำให้สะพานแห่งนี้เป็นทั้งจุดผ่านหลักของรถไฟสายใต้ และจุดเชื่อมต่อสำคัญของผู้คนในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอดีตที่ระบบรถไฟเป็นโครงสร้างหลักในการเดินทาง สะพานดำแห่งนี้เป็นสะพานโครงสร้างเหล็กแบบทรัส ซึ่งเป็นรูปแบบที่นิยมในยุคที่ยังไม่มีเทคโนโลยีการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กที่ทันสมัยเหมือนในปัจจุบัน คาดว่าถูกสร้างขึ้นในช่วงประมาณต้นถึงกลางศตวรรษที่ 20 โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท. เป็นส่วนหนึ่งของโครงการขยายทางรถไฟสายใต้ที่มีเป้าหมายในการเชื่อมโยงกรุงเทพกับหัวเมืองภาคใต้ และขยายอิทธิพลของรัฐไทยในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ โครงสร้างเหล็กสีดำ ความทนทานที่แฝงความลึกลับ สีดำของสะพานไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความงามหรือความขรึม แต่เชื่อกันว่าเป็นผลมาจากการเคลือบด้วยสารกันสนิม เช่นทาหรือยางมะตอยผสม ซึ่งนิยมใช้ในยุคนั้นเพื่อยืดอายุการใช้งานของโลหะ ในสภาพอากาศร้อนชื้นอย่างประเทศไทย สีดำทึบเมื่อมองจากระยะไกลทำให้สะพานนี้ดูโดดเด่น สะดุดตา และบางครั้งก็ดูเคร่งขรึมจนน่าขนลุกโดยไม่รู้ตัว อาถรรพ์และความเชื่อ พื้นที่ต้องห้ามทางจิตวิญญาณ แม้สะพานดำยะลาจะมีบทบาททางประวัติศาสตร์ แต่ในอีกมิติหนึ่ง มันก็เป็นสถานที่ที่คนในพื้นที่พูดถึงในเชิงลี้ลับมาอย่างยาวนาน จากคำบอกเล่าของชาวบ้านท้องถิ่น มีเหตุการณ์การเสียชีวิตเกิดขึ้นหลายครั้งบริเวณรอบสะพาน โดยเฉพาะผู้ที่พลัดตกจากสะพานลงแม่น้ำ หรือผู้ที่จบชีวิตด้วยตนเองบริเวณใต้สะพาน หลายคนเชื่อว่า วิญญาณของผู้เสียชีวิตเหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่ และปรากฏให้เห็นในรูปแบบของเสียง เสียงร้อง เสียงน้ำ หรือเงาดำในเวลากลางคืน หนึ่งในตำนานที่เล่าต่อกันมากคือ เรื่องของนักบินหรือทหารญี่ปุ่น ที่เสียชีวิตใกล้กับบริเวณสะพานในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แม้ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าสะพานดำเคยเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์โดยตรงของญี่ปุ่น แต่ภาคใต้ของไทยเคยมีการเคลื่อนทัพของทหารญี่ปุ่น ในช่วงการยึดครองมาลายู และมีความเป็นไปได้ที่บางส่วนของกองทัพจะเคลื่อนย้ายผ่านทางรถไฟสายนี้ เรื่องเล่าถึงเงาคล้ายทหารญี่ปุ่น สัมผัสเย็นยะเยือก และเสียงฝีเท้าปริศนาในยามค่ำคืนยังคงเล่าขานต่อเนื่อง ผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เคยเดินผ่านสะพานในเวลากลางคืน รายงานว่ารู้สึกเหมือนเดินผ่านอีกโลกหนึ่ง บางคนบอกว่ามีอาการขนลุกวาบ รู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ หรือได้ยินเสียงประหลาดแม้จะไม่มีใครอยู่รอบตัว อาการเหล่านี้บางส่วนอาจอธิบายได้ทางจิตวิทยา เช่น ความกลัวในที่มืด หรือเสียงสะท้อนจากโครงสร้างเหล็ก แต่หลายคนยังเชื่อว่าเป็นพลังงานบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย แม้โลกจะเข้าสู่ยุคเทคโนโลยี แต่ในพื้นที่อย่างยะลา ความเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมพื้นบ้าน บางชาวบ้านบางกลุ่มยังคงจัดพิธีเซ่นไหว้เล็กๆ ในบริเวณใต้สะพานในบางโอกาส เช่น วันพระใหญ่ หรือช่วงปีใหม่ เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และวิญญาณทั้งหลายได้รับการปลดปล่อย ไม่มารบกวนผู้สัญจรหรือผู้พักอาศัย สะพานดำยะลาเป็นมากกว่าสะพานเหล็กที่รถไฟวิ่งผ่าน มันคือสัญลักษณ์ของเมืองยะลาที่รวมประวัติศาสตร์ วิศวกรรม ความทรงจำของผู้คน และเรื่องลี้ลับไว้ในที่เดียวกัน แม้ไม่มีหลักฐานวิทยาศาสตร์ยืนยันความลี้ลับที่กล่าวถึง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เรื่องเล่าเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการรักษาอัตลักษณ์ของชุมชน และเติมจิตวิญญาณให้กับสถานที่แห่งนี้ ในยุคที่เมืองต่างๆกำลังถูกพัฒนาอย่างรวดเร็ว การที่ยะลายังมีพื้นที่ที่สะท้อนทั้งความก้าวหน้าทางวิศวกรรม และความลึกลับทางวัฒนธรรมอย่างสะพานดำ ก็ถือเป็นสิ่งที่ควรรักษาไว้ ทั้งในฐานะจุดหมายทางประวัติศาสตร์ และแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร